จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาวสวยจากประเทศเยอรมัน เปิดประสบการณ์มาเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยการมาที่ประเทศไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ หญิงสาวรายนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าคุณทีน่า ซึ่งเธอเองเริ่มต้นออกเดินทางเป็น digital nomad โดยการเดินทางไปยังประเทศต่างๆ เพื่อเป็น digital nomad หรือนักเดินทางทางดิจิทัลอย่างนักเดินทางคนอื่นๆทั่วไปที่พวกเขามักทำกัน ซึ่งการเดินทางมายังประเทศไทยครั้งนี้ของคุณทีน่ามันเป็นการเดินทางมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่สองของเธอ ซึ่งการเดินทางมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งแรกของเธอ เกิดขึ้นเมื่อ สอง ปีก่อน โดยประเทศแรกที่เธอไปเยือนนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นดินแดนอาทิตย์อุทัยหรือเมืองแห่งปลาดิบนั่นเอง โดยทางเจ้าของคลิป เธอได้มีการแชร์ประสบการณ์และความรู้สึกของเธอในการมาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกไว้ในช่องส่วนตัวที่มีชื่อว่าทีน่าฮิวเกลซึ่งในช่องของเธอปัจจุบันมีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย คน และเธอก็ได้มีการโพสต์คลิปในประเทศต่างๆ มากมายที่เธอเคยไปเยือนไว้อีกด้วยและสำหรับการมาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกของคุณทีน่าครั้งนี้ คุณทีน่าเธอมาถึงประเทศไทยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เธอบอกว่าแม้จะเป็นเวลาเย็นแต่ว่าประเทศไทยยังร้อนมาก อากาศมันชื้นขึ้นทันทีจนเธอรับรู้ได้ เธอคิดว่ากรุงเทพมหานครน่าจะเป็นเมืองที่ร้อนแรงที่สุดในโลก และหลังจากที่เธอได้กระเป๋าเดินทางของเธอเรียบร้อย เธอก็ได้ใช้บริการ Uber เพื่อเดินทางไปยังโรงแรมแรกที่เธอเลือกพัก ซึ่งเธอบอกว่าการเดินทางในประเทศไทยตั้งแต่ที่เธอออกจากสนามบินเธอรู้สึกว่าการเดินทางมันง่ายแล้วก็สะดวกสบาย เธอบอกว่าเธอเชื่อว่าคนที่มาเที่ยวประเทศไทยจะไม่มีปัญหาในการเดินทาง แม้จะเป็นการเดินทางมาที่นี่ครั้งแรกก็ตาม และในระหว่างการเดินทางนั้นสิ่งที่เห็นนอกหน้าต่างรถมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตอนนี้ เธอบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนตลอดการเดินทางของเธอในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสำหรับสิ่งที่มันดึงดูดใจเธอเป็นพิเศษในการมากรุงเทพมหานครครั้งแรกก็คือ เธอรู้สึกว่ากรุงเทพมหานครมีราคาไม่แพงมาก แม้ราคาค่าเดินทางในกรุงเทพจะค่อนข้างแพง แต่มันก็ใช้งานง่ายและมันก็ใช้งานสะดวกมากและเมื่อคุณทีน่ามาถึงที่โรงแรม ซึ่งเธอเลือกพักที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ เธอบอกว่าความรู้สึกแรกหลังจากที่เธอมาถึงที่ห้องพัก เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก มันเป็นโรงแรม ห้า ดาวที่ราคาไม่แพง แต่ด้านในมันทำให้เธอว้าวซ้ำแล้วซ้ำอีก ในห้องพักของเธอมันมีตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย และสิ่งที่เธอชอบมากๆเลยก็คือ ภาพลายไทยบนผนังหัวเตียง และประตูหน้าต่างที่เปิดกว้างซึ่งมันทำให้เธอสามารถเห็นวิวกรุงเทพได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งมันให้บรรยากาศที่แตกต่างกันออกไป มันเป็นความรู้สึกที่เธอประทับใจมากๆและในวันถัดไปในการเดินทางในกรุงเทพของคุณทีน่า เธอออกเดินทางโดยการใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งความตั้งใจแรกของเธอในการเดินทางในวันนี้ เธอตั้งใจจะใช้บริการรถเมล์ แต่ด้วยว่ารถเมล์นั้นมีหลายสายเกินไปและเธอไม่มีข้อมูลทางด้านนี้ซึ่งทางช่องมองว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับการใช้บริการสำหรับคนที่เพิ่งมาเที่ยวในประเทศไทยครั้งแรก และการตัดสินใจใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็จะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยวมือใหม่กว่า ซึ่งคุณทีน่าบอกว่าการใช้บริการรถไฟฟ้าในกรุงเทพมันเป็นเรื่องที่ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกอย่างมันง่ายไปหมด มันง่ายจนเหมือนกับการที่เธอเดินเข้าไปซื้อของในเซเว่นอีเลฟเว่นแต่หลังจากนั้นเธอก็ต้องเปลี่ยนการเดินทางโดยการใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอ เธอบอกว่าตั้งแต่เธอมาที่ประเทศไทย เธอมักจะใช้รถไฟฟ้าใต้ดินบ่อยมากในการเดินทางในกรุงเทพ เพราะมันใช้งานง่ายราคาถูก อีกทั้งยังสามารถไปยังสถานที่สำคัญสำคัญในกรุงเทพได้แทบทุกที่ แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้มีการใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ในการไปยังถนนข้าวสาร ซึ่งเธอมองว่าการใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์มันเข้าถึงง่ายราคาประหยัดและสะดวกสบายกว่าการใช้บริการรถแท็กซี่หรือรถตุกๆ เพราะค่าบริการในการนั่งวินมอเตอร์ไซค์เธอจ่ายแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้น และสำหรับการใช้บริการรถตุกๆในประเทศไทย เธอบอกว่าเธอก็เคยนั่งรถตุกๆมาบ้างแล้ว แต่เป็นที่ประเทศอินเดียมันสนุกดี แต่วินมอเตอร์ไซค์มันสะดวกและประหยัดกว่าเธอบอกว่าข้อควรระวังในการใช้บริการรถตุกๆสำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศไทย และยิ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วแล้วก็ต้องระวังให้มาก เพราะอาจจะโดนหลอกให้จ่ายเงินในราคาที่แพงเกินไป เธอนั่งวินมอเตอร์ไซค์ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบ นาที เธอจ่ายแค่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้น แต่กลับกันถ้าเธอใช้บริการรถตุกๆ เธอจะต้องจ่ายเงินค่าบริการสูงถึง สี่ร้อย บาท ซึ่งมันเป็นราคาที่แพงเกินไป ราคานี้มันเทียบเท่ากับราคาที่เธอนั่งรถมาจากสนามบินเลย มันเป็นราคาที่แพงเกินไปอย่างเห็นได้ชัด และอีกหนึ่งการเดินทางที่เธอได้ใช้ในการเดินทางเพื่อไปยังวัดอรุณนั่นก็คือการเดินทางโดยการใช้เรือเฟอร์รี่ข้ามฟาก เธอบอกว่ามันเป็นการเดินทางที่ง่ายและสะดวกสบายจริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการเดินทางหลักของกรุงเทพ แต่มันก็สะดวกและประหยัดเธอบอกว่าความประทับใจแรกของเธอในกรุงเทพก็คือการเดินทางในกรุงเทพมันเข้าถึงได้ง่ายมาก ผู้คนก็น่ารักและเป็นกันเอง จนมันทำให้เธออยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ให้มากขึ้น และเธออยากที่จะเรียนรู้ภาษาไทยเล็กๆน้อยๆให้ได้ เพราะเธอคิดว่ากรุงเทพมีวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์ และมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจจริงๆและนอกจากนั้นในการเที่ยวชมกรุงเทพ คุณทีน่าเธอยังได้มีโอกาสไปเดินตลาดหลายแห่งในกรุงเทพอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพัดพง ตลาดนัดจตุจักร ตลาดเยาวราช ตลาดนัดรถไฟ ถนนข้าวสาร และตลาดดอกไม้ ซึ่งเธอบอกว่าในบรรดาตลาดในกรุงเทพเธอรู้สึกชอบตลาดนัดจตุจักรมากที่สุด เพราะเธอรู้สึกว่าเมื่อเธออยู่ในตลาดแห่งนี้เธอสามารถที่จะซื้ออะไรก็ได้ มันมีของให้เลือกซื้อมากมายจนเลือกไม่ถูก มันมีทุกอย่างจริงๆ อีกทั้งในตลาดจตุจักรยังมีร้านนวดที่ดีไว้ให้เธอใช้บริการนวดเพื่อคลายความเหนื่อยล้าจากการช้อปปิ้งได้อีกด้วย นวดแผนไทยมันเป็นการนวดที่ดีจริงๆ นี่ถือว่าเป็นการนวดที่ดีที่สุดของเธอในรอบหลายปีเลยทีเดียวและจากคลิปนี้ของคุณทีน่าก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นในคลิปของเธอด้วยนะครับ โดยความเห็นแรกบอกว่าคุณแต่งตัวสวยมาก แต่คนไทยจะไม่นิยมแต่งตัวแบบนี้ คนไทยจะแต่งตัวแบบสบายๆง่ายๆชิลๆ อีกความเห็นนะครับบอกว่าสำหรับรถตุ๊กๆตลกจริงๆที่พวกเขาก็ อีกความเห็นนะครับบอกว่าสำหรับรถตุ๊กๆตลกจริงๆที่พวกเขาก็หลอกลวงคนไทยเหมือนกัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยในท้องถิ่นถึงไม่ใช้บริการนี้ ความเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าขอชมที่คุณสวมหมวกกันน็อก แต่ถึงแม้ว่าจะสวมหมวกกันน็อกแล้ว ก็ควรตระหนักว่าประเทศไทยมีอัตราการเกิดอุบัติเหตุจักรยานยนต์สูงที่สุดในโลกคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างหลายคนเป็นชายหนุ่มที่บ้าบิ่น มอเตอร์ไซค์หลายคันไฟท้ายแตก ยางโล้น และถอนกระจกมองหลังออก มันบ้าบอแต่จริง อย่าแลกความปลอดภัยเพื่อความสะดวกสบาย อีกความเห็นนะครับ เขาบอกว่าดีใจที่ได้ดูวิดีโอการเดินทางมาไทยครั้งแรกของคุณในกรุงเทพ วิดีโอมีเนื้อหาครอบคลุมเป็นอย่างดี ฉันมั่นใจว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเดินทางคนอื่นๆ และโดยเฉพาะกับนักเดินทางหญิงโสด คุณมีส่วนช่วยให้การเดินทางในประเทศไทยของพวกเขาง่ายขึ้น ความเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมกรุงเทพมหานครและประเทศไทยอยู่ในรายชื่อประเทศที่ฉันชอบมาเป็นเวลานาน โรงแรมที่คุณพักก็ดูดีจริงๆ และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมชมคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นต่อประเด็นค่าโดยสารแพงอย่างไร ปัจจุบันยังมีรถตุ๊กๆเรียกเก็บค่าโดยสารแพงเกินจริงหรือไม่ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ